ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วนะคะเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองท่านรองเรามีรองผู้ว่าสองท่าน ค่ะค่ะ
พิธีกรครับ ตื่นได้แล้วครับ
ค่ะเรียนท่านพงเดชพุทธมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมแพ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมแพนะคะท่านสุพจน์นิติรัตนกุล ท่านนายกเหล่าสภากาชาดท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในนามชาวจังหวัดชุมแพรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ในวันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่นะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อมาดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมแพนะคะซึ่งในวันนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณจวนผู้ว่าแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อย นะคะ
ครับผมก็ในลำดับถัดไปผู้ว่าราชการจังหวัดชุมแพกล่าวคำให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านใหม่ด้วยครับผม
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมแพ กระผมในนามรองผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมแพพร้อมกับรองนายกเหล่ากาชาดในวันนี้รู้สึกแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ เนื่องจากว่า ทราบข่าวท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ในวันนี้กับผมกับผมพร้อมด้วย ข้าราชการ นำโดย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงจังหวัดชุมแพนะครับแล้วก็ ปลัดจังหวัด พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมีความยินดีที่ท่าน ได้มาดำรงตำแหน่งใน จังหวัดชุมแพหวังว่า ท่านจะได้นำความเจริญมาสู่จังหวัดชุมแพให้เจริญรุ่งเรือง มากกว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับผม
ครับผมในลำดับถัดไปนะครับก็ขอเข้ามาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมแพกล่าวแสดงความยินดีที่มาดำรงตำแหน่งครับผมขอเรียนเชิญครับ
จังหวัด ท่านรองนายกเหล่ากาชาดท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ กระผมนายคงเดชพุทธมา พร้อม นายกเหล่ากาชาด ก็รู้สึกมีความยินดี ต่อทุกท่าน
ท่านผู้ว่าอย่าอ่านโพยด้วย
เพิ่งไปรับตำแหน่งใหม่เพิ่งสอบผ่านต้องขออภัยด้วย
เพิ่งมาเป็นผู้ว่าครั้งแรก
ก็คือว่าเป็นจังหวัดที่ทางผู้ว่ามีความใฝ่ฝัน ที่จะมาพัฒนาทางจังหวัดชุมแพ นะครับ รวมทั้งบุคลากร ประชาชนทุกท่าน ผมหวังว่าจะได้รับความร่วมมือที่จะพัฒนานะครับจังหวัดชุมแพของเราให้เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมแพท่านสุพจน์นิติรัฐกุลนะคะได้เป็นตัวแทนหน่วยงานราชการได้มอบของที่ระลึกนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับท่านผู้ว่าราชการคนใหม่ค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
พี่น้องจังหวัดชุมแพถ่ายรูปครับ
โอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านตัวแทนจาก หน่วยงานราชการนะคะจังหวัดชุมแพได้ร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
กลุ่มสามเชิญค่ะช็อตสุดท้ายละช็อตสุดท้าย
ละด่านเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปเนาะอ่าทีดีเราตัดตัดงานศพออกไปเดี๋ยวมันจะเศร้าเกิน <laughs> นะ ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มสามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอไปที่สไลด์ของพี่นะคะเอาเบอร์ contact นะคะอันอันแรก อันแรกนะคะ ก็ขอบคุณที่เราอยู่ด้วยกันมานะคะ ตั้งแต่เก้าโมง